อดีตนางเอกจิ๊บ คีตภัทรออกมาชี้แจงแล้วค่ะ เกี่ยวกับประเด็นที่ถูกโยงว่าเป็นนางเอกซื้อกินค่ะ แต่กลับโดนแบล็คเมลนั่นเอง ทางด้านเจ้าตัวออกมาปฏิเสธชัดเจน พร้อมบอกว่าจะดำเนินคดีผู้ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
เรียกได้ว่าทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากบนโลกโซเชียลค่ะ หลังมีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความและอ้างว่ามีอดีตนางเอกช่องหลายสีแอบย่องซื้อบริการชายหนุ่มค่ะ แต่กลับโดนฝ่ายชายอัดคลิปแบล็กเมลปล่อยกลุ่มลับเรียกเงิน สี่แสน บาทนั่นเองค่ะ โดยผู้ใช้ TikTok รายนี้ค่ะ ได้โพสต์ข้อความว่ามีข่าวหลุด อดีตนางเอกดังช่องหลายสีแอบไปซื้อหนุ่มนอกวงการกิน แล้วกลับโดนหนุ่มอัดคลิปแบล็กเมลเรียกเงิน สี่แสน ล่าสุดมีคลิปหลุดออกมาเร็วๆนี้เจ้าตัวเตรียมแถลงข่าวแน่นอนค่ะ จากนั้นค่ะก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมค่ะว่าโดนแล้ว อดีตนางเอกช่องดังหลายสีชื่อย่อจอจานเข้าแจ้งความเอาผิดหนุ่มนอกวงการ หลังถ่ายคลิปตนเองที่กำลังมีอะไรกันให้กลุ่มลับกลุ่มหนึ่งในราคา สี่แสน บาทค่ะ ซึ่งความยาวคลิปเต็ม ยี่สิบเอ็ด นาทีเห็นหน้าตัวเองชัดเจน เลยทำให้เกิดความเสียหายค่ะ เจ้าตัวลั่นไม่ยอมความ พร้อมเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ซึ่งก็มีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านนางเอกสาวจิ๊บคีตภัทรค่ะ ที่ถูกโยงเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขออนุญาตชี้แจงข่าวที่เป็นประเด็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ว่าไม่ใช่จิ๊บแน่นอนค่ะ จากข่าวที่มีการใช้ชื่อหรือเจตนาใช้ภาพจิ๊บซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเสียหายต่อตัวจิ๊บครอบครัวและแฟนเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่เป็นความจริงไม่ได้เกิดเรื่องและไม่ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีใดๆอย่างในข่าวค่ะจิ๊บมาหาครอบครัวที่อเมริกาเป็นเวลา สาม เดือนแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการเสพข่าว ส่วนผู้ที่ทำให้จิ๊บและครอบครัวเกิดความเสียหายจะขอดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อรักษาสิทธิและความถูกต้องให้ถึงที่สุด ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นโพสต์ชี้แจงจากด้านของคุณจิ๊บคีตภัทรนั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เชื่อว่ายังไงหลายคนต้องน่าจะติดตามต่อไปแน่นอนค่ะ และถ้ามีเรื่องราวนี้ออกมาอัปเดตอีก ทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ